ครับผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับผมเองก็ก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้มา สองถึงสาม ปี ดังนั้นผมก็เลยค่อนข้างหมกมุ่นกับกรดไหลย้อนนะครับว่า เราจะทำยังไงให้โรคเนี่ยมันหายไวที่สุด คลิปนี้เนี่ยผมก็ได้มาหาข้อมูลนะครับว่า ท่านอนที่ดีที่สุดอ่ะคือท่าไหนสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนนะครับ ท่านอนที่ดีที่สุดสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนเนี่ยคือท่านอนตะแคงซ้ายนะครับผม การนอนตะแคงซ้ายเนี่ย ช่วยให้ถุงเก็บอาหารในกระเพาะอาหาร อยู่เหนือระดับของรูเปิดหลอดอาหารนะครับทำให้กรด และอาหารเนี่ยไม่ไหลย้อนขึ้นมาได้ ซึ่งจะช่วยลดกรดไหลย้อนได้มากๆเลยนะผม นอกจากนี้เนี่ยเราก็ควรนอนโดยการหนุนหัวสูงด้วย ก็เอาหมอนมานอนให้สูงกว่าเดิมครับผม จะช่วยลดแรงโน้มถ่วงที่กระทำต่อกระเพาะอาหารทำให้เกิดกรดไหลย้อนได้ยากขึ้น คือถ้าฟังทฤษฎีเนี่ยแล้วงงไม่เป็นไรครับผม เราจำแค่ว่านอนตะแคงซ้ายดีที่สุดสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนอยู่นะครับผม แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ย หลีกเลี่ยงการกินอาหารหนักๆหรือดื่มน้ำ ก่อนนอนด้วยนะครับผม เพราะว่าการกินอาหารหนักๆเนี่ย มันการกินอาหารหนักแล้วนอนเลยเนี่ย มันก็จะทำให้อาหารอ่ะ เขาเรียกว่าอะไร การกินอาหารเนี่ยมันก็ทำให้กรดอ่ะ ย่อยกรดเราจะย่อยอาหารใช่ไหมครับผม การที่นอนเนี่ยกรดของเราอ่ะมันก็จะไหลย้อนขึ้นมาที่คอได้ง่าย ดังนั้นก็หลีกเลี่ยงการกินก่อนนอนอ่ะดีที่สุด และก็อย่าลืมนอนตะแคงซ้ายด้วยนะครับผมครับ ผมทำคลิปเกี่ยวกับอาหารและก็กรดไหลย้อนไว้มากมายเลยก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ